สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ซิซิเลียนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทัวร์กำลังจะพาเราไปที่เมือง Messina นะคะ ไปดูเมืองเก่าแก่อีกที่หนึ่ง แล้วก็เป็นเมืองที่สวยนะคะ มีร้านค้าเยอะแยะของขายนะคะ สองข้างทางเยอะมากนะคะ แล้วก็มีวิวที่สวยมาก อยากให้ทุกคนได้ไปดูกันนะคะ อย่าพลาดนะคะ มีแม่รถแชร์รูปไว้ก็เยอะนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรง Messina เป็นเมืองที่แม่รถชอบแล้วก็ประทับใจมาก คืออยากอยู่ต่อ อยากนอนต่อสักคืนอ่ะ คืออยากเดินให้มันทั่วค่ะ แล้วก็วิวสองข้างทางนี่ชอบมากเลยค่ะ สวยมีเสน่ห์ของเขามากๆเลยค่ะ ทางไปนี่ก็จะโคดโค้งนะคะ อ๋อ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ เรากำลัง จะเดิน ไปที่ตรงที่เราจะไปดูกันนะคะ ก็เดินตามไกด์เขานะคะ ก็จะอธิบายไป แม่รถก็เข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่ง แต่แม่รถส่วนมากก็จะสนุกสนานในการถ่ายรูป แล้วอีกอย่างหนึ่งแบตมันคือมันมีที่ถ่ายเยอะ คือมีที่สวยๆที่แม่รถชอบมากๆนะคะ จะถ่ายเยอะมาก แล้วก็แบตก็หมดไวด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เดิน คือเดินสองข้างทางนี้ก็จะเป็นร้านนะคะ เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินเสื้อผ้า ของแบบว่าของฝากของชำร่วยของอะไรเงี้ย เยอะมาก แต่ว่า มันจะเสียตรงที่ว่ามันเป็นช่วงโควิดนะคะ คือทางเรือเขาไม่ให้ไปจับไปแตะไปซื้อของนะคะ เพราะว่าป้องกันเอาเชื้อโรคขึ้นเรือนะคะ เพราะว่าเรามีการ ตรวจเช็คเชื้อแล้วนะคะ คือเราปลอดภัยแล้วอะไรเงี้ยเนาะ ปลอดเชื้อปลอดอะไรแล้ว สามารถดูได้แต่ห้ามจับต้องนะคะ ห้ามจับต้องหรือว่าห้ามนั่ง ห้ามทำอะไรทั้งนั้นนะคะ ขนาดน้ำดื่มเรายังไม่ได้ดื่มเลย คือไปดื่มตอนที่ว่า ตอนที่ขึ้นรถนะคะ ก็จะมีขายค่ะ ก็จะมีขายให้ แล้วค่ะ แต่ว่าตอนขากลับเขาจะมีร้านเดียวแค่นั้นที่สามารถเข้าได้ก็คือร้านขายของที่ระลึกนะคะ เขาให้เข้าได้ คือ มันก็คือแบบมันง่ายต่อการควบคุมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นร้านขายของชำมันคือป้องกันได้ก็คือว่าถ้าเจลนี่ตรงร้านนี้ค่ะ แต่ขากลับเขาจะให้ซื้อนะคะ ตอนขาไปเขาไม่ให้ซื้อนะคะ เขาไม่ให้หยิบไม่ให้จับอะไรเลย นี่แหละค่ะ ก่อนคือร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายเลยนะคะ ที่ว่า เราออกเดินออกมา มันเป็นร้านแรกตอนขาเข้านะคะ แต่มันเป็นร้านสุดท้าย ที่เราออกมาแล้วสามารถ ที่จะแบบเข้าแล้วก็ ซื้อของได้ ซื้อของฝากได้ เห็นไหมคะ ถนนสวยมาก อันนี้เป็นถนนที่เราขึ้นมานะคะ มันจะวนจะโค้งขึ้นมาสูงคือสูงมากค่ะ คือแบบอัศจรรย์มันดูมีเสน่ห์อะค่ะ แม่รถชอบมาก ก็ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า สำหรับแม่รถก็ ถึงจะอยู่ที่นี่นานนะคะ แต่ แม่รถก็อยากไปเที่ยว แต่ละที่ของอิตาลี เพราะว่าแม่รถว่ามันสวยแล้วก็มีเสน่ห์แต่ละเมืองแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะทุกคน โอเค แม่รถไม่พูดแล้วค่ะ จะปล่อยให้ดูไปเรื่อยๆ แค่นี้ก่อนนะ